จะบอกว่าเกมเนี้ยที่ออกมาได้เนี่ยผ่านการ brainstorm ของพวกพี่มาแล้ว
ถูกต้อง
ไม่แต่ว่าไปเล่นในวงไหนก็สนุกมากนะ
ใช
ใช
เกมเนี้ยแบบ joy มาก
เกม่นี้
เผื่อคุณผู้ชมจะเอาไปเล่นที่บ้านได้
ใช่ วันนี้ก็เลยจับคู่เป็นคุณยายคู่กับปิงปอง
ค่ะ
แล้วในแม่คู่กับ
เจนนี
เจน
หนู
่ค่ะ
นี่ นะคะกติกาใบ้ได้แค่1พยางค์
ค่ะ
มีเวลา10วินาทีในการตอบตอบไม่ได้สิทธิ์ไปอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นค่ะ
นะคะ ตอบไม่ได้อีกแต่ได้ใบ้ได้เพิ่มอีกหนึ่งคำ
ค่ะ
นะคะนี้ไปเรื่อยๆใครตอบได้ก่อนก็ชนะไปแข่งกัน5โจทย์ได้สิโอเคใครใบ้ก่อน
ฝั่งนี้แล้วกัน
หนูใบก่อน
อ่ะโอเคงั้น
อ่ะพี่เป็นคนไทยนะ
ถูกต้อง
ใช่
นะตัวนะ
อ่ะคำใบ้แรกค่ะนี่ โอเค
โอเคหมดแล้วนะคะคำใบ้แรก
ปิงปอง ใบ้ให้คุณยายก่อน นั่นคือคำว่า
สด
สดไปค่ะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ซุปหัวหอม ซุปแตงกวา ต้มยำกุ้ง
โอ้ยพี่ชอบเป็นคนใบ้อ่ะ
ไม่เป็นไรแม่รอบต่อไปเดี๋ยวแม่ได้ใบ้แม่
ได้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 
ได้อุ้ยตายละ
แล้วเดี๋ยวเราสลับตำแหน่ง
เพราะจะได้ไปก่อน1คะแนน
โอ้ยตื่นเต้น แล้วเขาทำสถิติดีด้วยดิ
อุ้ยตายละอ่ะคนชนะจะได้ใบก่อนจะได้เริ่มก่อนนะคะคำที่สองค่ะ
ใช่ ปุ๊บ
โอเค คำใบ้แรก วิว
อุ้ย
ไป
ทะเลหาดหัวหิน เมดิเตอร์เรเนียน
โอเค ฉันรู้
อสังหาริมทรัพย์วิว 100 ล้าน
ว่าวิวไหน มีคำไหนหลุดมาบ้างไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อะไรวะ
คำใบ้ที่สองจากคุณปิยธิค่ะ
เตะ
วิวเตะ
เตะ ไปค่ะ
ฟุตบอลฟุตซอ
ใกล้แล้ว
ลวิวคือใครนักนายทวารนายประตูฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเชลซีฟุตบอลอะไรแม่ ทำไมหมดเวลาเร็วจัง
โอ้ยรู้แล้ว
วิวเตะคำใบ้ที่สามนะคะ นึกดีๆนะ
ได้เลย
นึกดีๆนะจากประสบการณ์ของเธอนะเธอเคยเจอแบบคำใบ้ที่สามนะคะ
ได้เลย
ค่ะ
เต10วินาทีไปค่ะ
เทควันโด พอมาวิวแล้วคุณจะไปยังไงตีรวนเก่งมากนี่คือนักคิดโอ้โห ที่ฝึกฝนมา ไปเรียกผัวมาค่ะ
เขาจะทำให้เราดูฉลาดจริงๆ
แม่โอเค
เพราะฉะนั้นตอนนี้นำไปก่อน 2-0
โอ้ยเครียดเลยเครียดเลย
ต่อไปปิงปองจะได้เริ่มก่อน
หนูจะเป็นคนเริ่มก่อน
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เริ่ม
แม่
จะได้เริ่ม
หนูยังไปเริ่มก่อนเลยแม่
เออ
คำปริศนาคำที่3ค่ะ
ห้ามทำท่านะคะ
คำใบ้แรกของปิงปองคือคำว่า
โดด
โดด
โดดนะคะ
ค่ะ ดิ่งพระสุธา เชือกกระโดดเชือกหนังยางอีเอลอีอก โดดกบ โอ้
โอ้ยยากมากอะไรคำนี้มันจะไม่
ยากมากยากมาก
ยากจังเลย
ง่ายอ่ะ
คำใบ้ที่2ครับโดด
ค่ะ แม่
คำใบ้ที่2
เชื่อมโยงดีๆนะคะแม่
ค่ะ
โดด
โดดปุ๊บ กบ
ทรัมโบลีน
โดดกบไปค่ะ
ทรัมโบลีนหนังยาง กบ อะไรอะ
กว้างๆเลยแม่
ทรัมโบลีนกบโดด เชือกหนังสติ๊ก
โดดกบคำใบ้ที่3ค่ะ
จำ
จ้ำ
เฮ้ยกูจะพูดอะไรออกไปอ่ะกูพูดทำไมอ่ะ
จำค่ะคำว่า
อะไรวะ
กูพูดทำไมกูพูดทำไมอ่ะ
จำค่ะจำจำ
โดดกบจ้ำ
มันไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
อะไรวะ
จำ
กูไม่พูดเลย กูพูดทำไมอ่ะ
จ้ำคืออะไรวะ
จำนะคะ
อึ่งอ่างคางคกเขียดปาด
เริ่มค่ะ
โดดกบ
กูพูดอะไรก็ไม่รู้
ทหารสกอตจัม ฝึกรอดอ
หมดเวลา หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
โดดกบจ้ำ
ไปเอามาให้ดีมันอาจจะไม่ใช่คำเดียวกันหรือว่ายังไงแบบมันแยกกัน
เอออะไร
จ้ำ อะไรวะ
แต่ว่าจำเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีใครเอามาเป็นคำใบ้ได้
เออจริงกูก็พูดอยู่กูก็โมโม
ตีลวนแหละเราตีลวนให้งงแหละ
ค่ะ โดด
กบ
กบจำ
จ้ำ
คำใบ้ที่สี่คือแม่ นุก
โอ้ยิ่งกว่ากูอีก
ฮะ
โอ้โห
นุก ไปค่ะ10 วินาที
นุ
นุกนุกนุกกอไก่แม่
นุก
กฉลามนุก
นุก
ฉลามนุกว่ายน้ำ
ว่ายมีคำว่าว่ายน้ำค่ะ
ว่ายน้ำ
มีคำว่าว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอะไรวะอะไรว่ายน้ำว่ายน้ำ
อ๋อ ว่ายอะไรอ่ะว่าย
มีคำว่าว่ายน้ำ
อู้ตายละ ฉลามนุกอู้ตายละพี่ฟองมาถูกทางแล้วเหรอ
มีคำว่าว่ายน้ำ
เห็นไหม แหมบอกกู keyword อะไรเนี่ยเห็นไหมมาเลย
มึงดีมากเลยอ่ะไม่แต่นุกแล้วแม่รีไมล์ฉลามนุกได้คือแม่เกินไปนะ
จริงเหรอ
อ๋อ
แม่เก่ง มีคำว่าว่ายน้ำนะคะตอนนี้ซึ่ง keyword ของเราคือโดด กบจำนุก
โอ้โหกูยากกูแล้วยากกูแล้ว
keyword ที่ 5ค่ะ 3วิค่ะ1 2 3
บ่อ
เริ่มค่ะ
สระว่ายน้ำเหรอ
อันเนี้ยต้องยกความดีความชอบให้แม่ป๊อกแล้วก็อีเจน
ไม่แต่
ที่เจนน่ะตีเบอร์ที่กว่าหนูมากคือนุก
เออ
นุก
แต่แม่สามารถบ้วนออกมาเป็นฉลามนุกได้
เออใช่
อ๋อเหรอโอ้ย
3-0
3-0อ่ะเดี๋ยวมาแบบ
ข้อนี้เราเพิ่มคะแนนไหมยังไงนะ
ได้
ข
เทน้
อที่สี่นี้ได้
5 กัน
50,000 คะแนน
50,000
50,000
50,000 คะแนนโย
โอ้อีเรื่องสามข้อแรกกูเล่นทำไมวะเนี่ย
เออ เออ
ได้เทมในข้อนี้50,000คะแนน
โอเค
คำใบ้ข้อปริศนาข้อที่สี่
ค่ะอุ้ยแม่หน้าแม่มุ่งมั่นเลยหนูว่าแม่รู้ละ
ตีลวนฉันตีลวนกลับฉันไม่ทางตอบได้อันแรกอยู่แล้ว
อ่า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 
ค่ะ
ได้นะคะพร้อมนะคะคำใบ้ที่หนึ่งคือ
ค่ะ ขม
มะละ มะชะอม สะเดาน้ำปลาหวาน ขมมะแวง
ฉันว่าเราน่าจะได้ 50,000 คะแนน
ตีมือเหรอ 50,000คะแนนว่า
ในแม่คะ
แม่เขาตีรวนมาแม่ยังไงแม่
ขม
เย็น
ขมเย็นยา อะไร
ไม่ใช่
หอย
ไม่ใช่
ขมเย็นขมแล้วเย็น อะไรวะมันไม่ใช่ อะไรเค็มผักหรออะไรเนี่ยกูยังไม่ได้ตอบเลย
ยัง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 
ช่วงเราน่าจะได้ละ50,000คะแนน
ไม่เป็นไร
ขมเย็น คำใบ้ที่3นะคะ
ค่ะ
ดำ
โอ้ย เอ้ย
ยาธาตุน้ำ ดาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน
ก็มันดำมันจะเป็นยาธาตุน้ำขาวได้ยังไง
ผมดำ ยาหม้อ
ผมเย็นดำ ผมเย็นดำ
แป๊บนึงมึง กูไม่มีในหัวเหมือนกันขม
แล้ว
ก็อย่าง
เย็น
เมื่อกี้เล่น
นั้นนะ
ดำ
มั่นใจมากเลยอ่ะ
ผมเย็นก็คือยาหม้อยาธาตุอ่ะผมเย็นดำขาหนีบเหรออะไรอ่ะมันก็
ในแม่คะคำใบ้ที่สี่ขมเย็นดำ
หวาน
โอ้ย
เดี๋ยวนะขมเย็นดำแล้วก็หวานอีก
ใช่ทุกอย่าง
เฉาก๊วย
เอ้ยใกล้แล้ว
เฉาอุ้นดำใกล้เฉาก๊วย
ใกล้แล้ว
เฉาก๊วยมีคำว่าเฉาก๊วยปะคะ
ไม่มีค่ะ
ว่าอะไรอะใกล้ๆดำๆไอ้
ขมเย็นดำหวาน ขมเย็นดำหวาน
มีคำว่า
ขม เย็น ดำ หวาน
ขม เย็นดำ หวาน
ล้อ
อะไรนะ
ตอบว่าอะไรนะ
ล้อ
ล้อ
ผมเย็นดำหวานร้อนรสผมจะปะยาง24 ชั่วโมง
ไม่ใช่
ผมเย็นดำหวาน
50,000คะแนนตีลวน
ยาแนว ผมเย็นดำหวานโอ๊ยไม่รู้ปะยาง 24
อย่าฟังปังอย่าฟังปัง
อย่าฟังฟอง
ขายเฉาก๊วยเนาะแม่เนาะ
ขมเย็นดำหวานล้อ
คาย ดูด
ดูด
กาแฟ โบราณโกปีไม่ใช่เฉาก๊วยโอเลี้ยง
ใกล้แล้ว 50,000 คะแนน
ยกล้อ
ยกล้อ
ยกล้อไงหวีผมเลยเครียด หวีผมเลยเครียดนะ50,000 คะแนนนะคะเอาไปเลยอ่ะ โอ้ยเครียดอ่ะ
50,000 ต่อ 3
อ่า
โอ้โห ตอนนี้
ต่อไป50,000
คะแนน50,000 คะแนนกับ3 คะแนน
3
อ่า
ข้อสุดท้ายข้อตัดสิน
คะแนน
อืม
จะตัดสินไง
97
97
49,998 คะแนน
8
โอเค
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 นะคะ
มา
หรือแม่ใบหรือแม่ทายให้แม่
หรือฉันควรจะทาย
ยายอ่ะควรทายเพราะยายเป็นนางแรป
เลือก
นางทายเหรอ
เออ
แต่พี่ชอบเป็นคนใบ้
อ้าว
อ่ะงั้นฉันไปทายเลยไปใบ
อ่ะ ได้อ่ะเอาไปใบอย่างนี้
โอเค
เอ
นี่ใบแล้ว
เจน
อ
หนูทาย
นี่ เจนนี่เป็นคนไทยนะ
ได้ค่ะ อ่ะพร้อมนะคะมา
แม่ก่อนใช่ไหม
พี่ป๊อกก่อน
โอ๊ย
อะไรแม่
ค่ะ
พร้อมนะคะคำใบ้ที่หนึ่งของพี่ป๊อกค่ะ
จิ้ม
จิ้มนะคะชวนชื่นจิ้ม <laughs> อะไรจิ้มค็อกเทลค็อกเทลจิ้มอ่ะ
จิ้ม
จิ้มอ่ะหมั่งหมิงอะไรวะอ่ะฝังเข็มฝังเข็ม
มา
อุ้ยอันนี้ยายรู้เลยแน่นอนถ้ายายไม่รู้นี่คือ ไม่ได้อ่ะ
โง่เหรอ
เหรออย่าพูดเดี๋ยวกูไม่รู้จริงๆคำใบ้ที่สองจิ้ม
อันนี้ก็รู้นะ แดง
ซอสมะเขือเทศ
โอ
โห
้
สูสีมากชนะกันไปแต้ม
ย
แต้มเดียว
เดียวเอง
บ้าจังเลย
อุ้ยเกมนี้มันมันจังเลยอ่ะมันมันเกินไปอ่ะ
จริงป่ะ
นี่
ตื่นเต้นนะ
แม่มันตื่นเต้นมากอ่ะโอ้มันบีบใจมาก
บีบใจนะบีบใจ
นี่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทีมคุณจะแบบกับเจนกับปิงปอง
อ่ะ ค่ะ
ชนะทีมเจนนี่กับพี่ป๊อกไป51,000 คะแนนต่อ 50,000 คะแนน
เย้